บ้านส้อง channel สวัสดีค่ะ ที่เห็นเป็นฝักๆตรงนี้นะคะ ก็คือ อ่า ถั่วหรือว่าพืชคลุมดินนั่นเองนะคะ ถั่วลาย ถั่วผีเสื้อ หรือว่าจะเรียกกันว่า อ่า เซนโตซีมาค่ะ เซนโตซีมานี้ อ่า เขาจะมีฝัก ฝักที่แบบแบนๆนะคะ เนี่ย ถ้าสุกๆนะคะ เราเก็บมา แล้วก็เรามาแกะดูนะคะ มันจะดีดง่ายนะแบบนี้นะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เม็ดจะลายๆ เขาจะเรียกว่าถั่วลายหรือถั่วผีเสื้อนั่นเองค่ะ แล้วก็ อ่า มันจะเป็นพืชที่มีเถานะคะ เถาแล้วก็ อ่า ค่อนข้างจะเหนียวนะคะ เหนียวมากนะคะ แล้วก็เขาจะเอาไว้คลุมดินค่ะ เมื่อก่อนในสวนยางพารานะคะ เขาจะปลูกพืชถั่วเนี่ยค่ะ ตระกูลพืชคลุมดิน ถั่วคลุมต่างๆเนี่ยไว้คลุมดินนะคะ คลุมหญ้าคาหรือว่าหญ้าต่างๆ วัชพืชต่างๆนะคะ แล้วมันจะมีอายุประมาณ สามถึงสี่ ปีนะคะ มันถึงจะตาย หรือบางทีถ้าไม่ ไม่ ไม่มียางพาราไม่ ไม่ร่มมา ก็คือยังสว่างยังโล่งอยู่ก็อยู่ได้อีกหลายปีนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เถามันจะคลุมไปเรื่อย แล้วก็ดูดิความแข็งแรงนะคะ เมื่อก่อนเวลาเราเข้าป่าเราไปหาสตอกันนะ เราตัดเถาไว้เนี้ยไปนะคะ ไปมัดสตอหนึ่งร้อยฝักได้เลยค่ะ เพราะมันมีความเหนียวความทนนะคะ ถั่วผีเสื้อชนิดนี้นะคะ ใบมันจะเล็กค่ะ นี่ค่ะ ใบเล็กๆนะคะ แล้วก็ดอกจะสวยๆนะคะ สีม่วงๆ อันนี้ดอกเรามาดอกบานแล้วนะคะ นี่ค่ะ ดอกนี้จิ้มน้ำพริกได้นะคะ และฝักอ่อนก็สามารถจิ้มน้ำพริกได้เหมือนกันค่ะ ชนิดนี้นะคะ แล้วก็จะมีอยู่อีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่เราจะพาไปดูกันก็คือว่าเป็นถั่วเพอราเรียนะคะ เพอราเรียหรือว่าถั่วคุดซูนั่นเองนะคะ คุดซูนี้ก็คืออ่าเป็นพืชตระกูลถั่วที่ได้รับความนิยมอย่างมากในสวนยางนะคะ เขาจะนิยมปลูกกันมากเลยค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นพืชที่ให้ผลผลิตดีค่ะ แล้วก็เป็นฝักเยอะนะคะ นี่ค่ะ นี่มันจะคล้ายกันเลยนะคะถั่วเขียวนะคะ แล้วมันมีความยาวนะคะ ดูนะคะ ฝักของมันนะคะ มีความยาวเอ่อเยอะแล้วก็เถาของมันนะคะ นี่ ยาวเป็นสี่ห้าสิบเซนแล้วก็ผลผลิตก็ให้เยอะนะคะ ดูสิคะยังเป็นดอกอยู่นะคะ ชนิดนี้นะคะ เพอราเรีย หรือว่าภาคใต้เขาจะเรียกว่าพืชคลุมหรือว่าถั่วคลุมนั่นเองค่ะ แล้วก็นี่นะคะ ฝักที่สุกนะคะ สุกแล้วค่ะแบบนี้นะคะ ชนิดนี้นะคะ มันจะต่างกับถั่วลายเมื่อกี้ เพราะว่าชนิดนี้นะคะ มันจะเปราะเถาแล้วก็ใบจะเปราะแล้วก็เปื่อยง่ายนะคะ ต้องการที่ว่าคลุมหน้าดินได้เร็ว เปื่อย เปื่อยย่อยสลายได้เร็วนะคะ แล้วคลุมหน้าดินก็ได้กว้างด้วยนะคะ เพราะชนิดนี้นะคะ มันจะกระจายพื้นที่ได้เยอะกว่าค่ะ ปลูกต้นเดียวนี้นะ ไปได้เป็นหลายตารางเมตรเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็คือดอกของมันนะคะ จะเป็นสีนี้ค่ะ สีม่วงเหมือนกันนะคะ แต่ดอกเล็กกว่าค่ะ แล้วก็บางท่านเขาก็ปลูกกัน สองสาม ชนิดปนกันนะคะ อย่างตรงนี้ดูนะคะ มันอยู่กันสองชนิดนะคะ ใบใบเล็กนะคะ แล้วก็ใบใหญ่ปนกันค่ะ อันนี้ข้อดีของพืชชนิดนี้นะคะ เมื่อก่อนที่เขาปลูกกันเยอะตอนทำสวนยาง ก็คือว่ามันมีสารอาหารมีแร่ธาตุที่ดีนะคะ ก็คือช่วยปกคลุมหน้าดินให้มีความชุ่มชื้นให้ก้อนดินจากร่วนๆมันจะมัดกันเป็นก้อนดีนะคะ แล้วก็ป้องกันวัชพืชต่างๆที่รุกรานในสวนยางไม่ต้องไม่ต้องเราไม่ต้องถางไม่ต้องทำความสะอาดบ่อยนะคะ ไม่ต้องใช้ยาฉีดหญ้าหรือว่าเครื่องตัดหญ้าให้มันเปลืองค่ะ อันนี้เมื่อก่อนสมัยก่อนนะคะ ถ้ามันรกเยอะๆอย่างมากเราแค่เอายอดมันออกจากต้นยางพาราแค่นี้ค่ะ ดึงยอดดึงยอดมันออกอย่างเงี้ยมันก็เลื้อยตามพื้นต่อแล้วก็เราก็จะเก็บเมล็ดขายนะคะ เมื่อก่อนเมล็ดของพืชชนิดนี้กิโลกรัมละไม่เกินหนึ่งร้อยบาทนะคะ ปัจจุบันนี้นะคะ ราคาปัจจุบันเช้านี้นะคะในตลาดรู้สึกว่ากิโลละสามร้อยแปดสิบบาทเลยนะคะ หรือว่าถ้าขายปลีกก็กิโลห้าร้อยไปแล้วค่ะ แล้วก็คนปลูกน้อยมากในภาคใต้นะคะ เพราะอย่างที่รู้กันอยู่ตอนนี้สวนยางพาราเราลดลง ปลูกทุเรียน ปลูกผลไม้ ปลูกพืช ปลูกปาล์มน้ำมันกันเยอะ แล้วก็บางแห่งนะคะ ในสวนปาล์มน้ำมันเขายังปลูกอยู่ แต่ว่าเขาบอกว่าไม่ค่อยสะดวกนะคะ เขาปลูกแล้วเขาให้รถไปไถหรือว่าตัดหญ้าในแปลงมันจะง่ายกว่าค่ะ แต่ถ้าเราปลูกพืชชนิดนี้เราสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายในด้านน้ำมันหรือว่าในด้านดูแลรักษาได้เยอะนะคะ แล้วก็มีประโยชน์กับพืชมากเลยค่ะ ถั่วชนิดนี้นะ ถั่วคลุมดินสองสามชนิดนี้ เมื่อก่อนที่นี่มีอยู่สี่ชนิดค่ะ ปัจจุบันเห็นเหลืออยู่สองชนิดนะคะ ก็คือตายไปเยอะแล้วก็พืชโตขึ้นเลยค่ะ อันนี้มันงอกเองนะคะ แถวๆนี้เขาเมื่อก่อนแถวนี้จะงอกเองเต็มทางริมถนนเนี่ยถนนข้างทางอย่างเงี้ยจะงอกเต็มนะคะ ปีก่อนๆปีนี้ไม่ค่อยเห็นนะคะ มีน้อยมากค่ะ ลดลงอย่างเห็นได้ชัด แล้วก็ถามหลายๆพื้นที่เขาบอกว่าไม่เห็นแล้วนะคะ บางที่ไม่มีให้เห็นแล้วค่ะ พืชคลุมนี้นะคะ เมื่อก่อนจะเก็บขายกันนะคะ อันนี้สุกแล้วค่ะ แตกออกมาแล้วนะคะ พร้อมที่จะงอกในปีถัดไปค่ะ พอเรายาใช้สารเคมีใช้ยาฉีดหญ้าหรือเครื่องตัดหญ้ามันก็จะน้อยลงค่ะ พืชชนิดนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เพอราเรียถั่วคุซูนะคะ เมื่อกี้ไอ้ที่ฝักโตๆที่เราเห็นนี่นะคะ ฝักโตๆแบนๆที่เราเก็บมาเมื่อกี้นี่ก็คือเซนโตซีมาหรือว่าถั่วลายถั่วผีเสื้อนั่นเองค่ะ